สวัสดีครับ หลังเวทีครับ อั่น สิถามน้องปายเมื่อคืนนี้เป็นจั่งใดแหน่
ค่ะ
คือได้ยินข่าวว่า อั่น เขาไปตีกันใส่เต็นท์ติแม่นบ่
แม่นค่ะผ้าหลุดเลยผ้าเต็นท์หลุดเลย
ฮะ
ผ้าเต็นท์หลุดเลย
ผ้าเต็นท์หลุด เต็นท์พังบ่
แม่น บ่ค่ะ
แต่ว่าถูกตัวเราเจ็บ อะไรมันล้มทับบ่รึใด
ก็คืออันเขามุดตีกันแล้วที่นี่เขามุดเข้ามาค่ะแล้วที่ไม้มันก็เลยล้ม
ขอแค่ว่าเขาขุดมุดเข้ามาหลบจั่งซี้บ่
มุดมันแล่นตีกันข้างหลังนี่แหละค่ะ
อ้อ มันอยู่ตรงใดบัดนี้มันก็เลยอยู่ข้างหลังเลย
แม่น
อยู่มุมทางใดทาง อั่น ห้องน้ำนี่บ่
ทั้งรถอันนั้นน่ะค่ะรถรางตรงที่รถ
อ๋ออยู่รถ
นักดนตรีจอด
อ๋อ รถรางแถวแถวเต็นท์พี่
เต็นท์ที่วัดอะค่ะ
อ๋อ อยู่คนละฝั่ง
นั่นอยู่ตรงเต็นท์ที่วัดน่ะ
อยู่ฝั่งทางพู้น เหลืออยู่ฝั่งทางนี้เนาะ ไปบ่รู้เรื่องเดะว่าเขาตีกัน รู้แต่ว่าเขาเว้าว่า เขาไปตีกันใส่เต็นท์ลูกสาวพู้นน่ะว่าจั่งซี้ เอ้า เป็นหยัง ตีกันแบบใด มุดเข้าไปตีพะนะ ก็เลย เอ้า เหรอ ก็หลับเฉยแล้ว เพราะว่าหยังบ่ได้หยังเนาะ อยากนอนเนาะ
หนูกำลังนอนเล่นโทรศัพท์อยู่รอขึ้นฉาก
หาขึ้นฉาก เมื่อคืนนี่ตีกันหลายรอบอยู่เดะ เมื่อคืนนี่ เขาก็ตีกันหลายรอบอยู่ เอาเสียงคือบ่มี เอาคือเป็นเหม่อๆปะเนี่ย
<chuckles>
เสียงข้อยคือบ่มีพี่น้อง หัวก็นอนตื่น นอนอยู่อันนั้น นี่นอนอยู่ศาลาข้างสระน้ำนี่ นอนดีหลาย
อืม
กินข้าวไป
ยังค่ะว่าจะไปหาอะไรกิน
ช่วงนี้อากาศบ่ค่อยดี อากาศดี แต่ว่าอากาศเปลี่ยนแปลงดู๋ ร่างกายเราก็เปลี่ยนแปลงตามอากาศบ่ทัน เสียงก็บ่มี เป็นไข้เป็นไอนำเขาจักเที่ยไปนี่
ฮะ
เป็นไข้จักรอบไปนี่
มันมีแต่ไอค่ะมีแต่ไอ
มื้อนี้กางเต็นท์อยู่ไส
จ้างอยู่แถวๆนู้นค่ะ
ทางหลัง
ค่ะ
อย่าไปอยู่นอกหลาย ผู้ใดกางให้
ไอนัดค่ะ
บ่
นัดกับไอเอ
อย่าไปกางอยู่นอกหลาย พยายามอยู่ในในนำหมู่จั่งซี้ มันจั่งบ่มีปัญหา
ค่ะ
บอกเขาว่าพยายามว่าอยู่ในในหมู่เด้อ อย่าให้มันออกจากกรอบ เดี๋ยวจักหน่อยเพิ่นก็สิประชุมอยู่ เรื่องเต็นท์เรื่องหยังเพิ่นบ่อยากให้ออกไปอยู่ข้างนอก หนึ่งอะของหาย สองนำมันบ่มีคนเบิ่งของเบิ่งหยัง เขาเจ้าก็ตีกันจั่งมื้อนี้ล่ะ
เดี๋ยวหนูไปหาอะไรกินก่อน
โอเคค่ะ วันนี้ นะฮะ บ๊ายบายผู้ใด
วันลูกสาวไอ้มอด
อ๋ออลิสเหรอ
ใช่
อลิส พวกเรา พวกน่ะ โอ้ยอลิส
เที่ยวไอ
ว่าถาม FC ถามว่าเอ้า เป็นจั่งใดเจ็บหลายบ่ ทักมาตอนพ่อที่ไลฟ์สด ว่าได้ยินว่า ปายถูกตีว่าซั้น
คล้ายๆคล้ายๆแบบถึกลูกหลงอะล่ะแบบว่าเขาเจ้าแบบตีกันแล้วเขาเจ้าก็เลยมุดไปหลบอยู่ในเต็นท์สินะ
อืม
แล้วบัดนี้มันก็เลยเข้าไปตามเขานำเข้าไปตีจั่งซี้นะแม่นบ่
แต่ว่า อ๋อ
แต่ว่ามีของเสียหายแม่นบ่
มีกระจกแตกแค่กระจกแตก
จกแตก
ไง
เต็นท์ร้างบ่
บอก
บ่บ่เป็นหยัง
ขาเต้นหลุดซื่อ
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าบ่ย้านฮอดสหเด้ตีกัน
โอ้ บ่ย้านดอกคันมันตีกัน อาจจะทิ้งคานไฟขึ้นเรียบร้อยครับ นี่ค่ะ โอ้ยมาไหว้งามแท้หนู เอ้า มื้อนี้คือบ่มีเสียงนี่ล่ะ โอ้คือจัง ไม่ใช่โอ้ อกหักเพียงหา อุ๊ยน่าจะ
เป็นหนาก็เอ้า
อาเล็ก โอ้สวัสดีค่ะ
ไปไหนคะไปไหนคะไปไหนลูก ไปไหนเอ่ย
โอ้ยนี่มัน
อืม ทำทากับเปลี่ยน
เอามื้อนี้บ้านอยู่ใกล้บ่คือได้พามานำ
เปลี่ยน
อ๋อ
เออคน เออ
อาอาอา อา
<laughs> เอาคือเบาดีแท้
ลำได้ไงดอกรัก
เออ บอกแม่แม่บอกแม่แม่
จักหน่อยก็ประชุมเด้ครับหลังเวที ป๊าอีแคปอิหยังคือบ่ full option แท้นั่น
แก้มแตก
ออกมาแกะเอาเองก็ได้ สิไปจ่ายค่ารถเขามาคอยของให้เพิ่น
เอ้ากุญแจรถเดี๋ยววะ
แต่ละต้นก็มีฮอดรูปไผรูปมันเนาะติดหน้าเต็นท์ สะออน หมู่บ้านหนึ่งล่ะครับนี่ครับผม บ้านฮอดดี้ครับ บ้านปันปัน บ้านเจแคท ป๊าดบ้านลูกสาวข้อยพี่น้อง เจแคทนะฮะชูใจ บ้านสุสายใยบ้านพี่ไดมอนด์ ทางหลังบ้าน location ดี ติดสระน้ำ บ้านผู้ใดล่ะมาขาเต็นท์มาติดขอบสระดีแท้
ห้องน้ำมันใช่ป่ะ
พู้นครับ พู้นล่ะพู้นล่ะย่างไปเลยทางรถบัส บ้านเจแคท
หาไดมอนด์บ่เจอได้นี่ ไดมอนด์นอนบอกว่า
ไปอันเอมี่เต็นท์มันคือติดขอบสระดีแท้มันเป็นตากิ้งลงหันดีแท้นั่น เออบางปูผมใส่แมงคักเด้อนั่น พู้นน่ะ พี่บ่ทันปูดอก เดี๋ยวคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง
ข้างครัว
อย่าฟ้าวปูอันนั้นเด้อ บ่ต้องปูพรมเด้อแมง มันลงซอซอลงไป
ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากไปถึงบรรดาแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ กับลำเพลินออนไลน์ช่วงลอยกระทงลำเพลินเจริญใจครับ จากวันที่
18 ถึงวันที่ 29 ค่ะ
12 มือรวดเลยครับ 12 มือผ่านงานปิดทองฝังลูกนิมิตครับ นี่ก็คือลำเพลินออนไลน์ครับศิลปินรับเชิญบนเวทีสาวน้อยเพชรครับกสิมีศิลปินจากแกรมมี่โกลด์ครับ คุณลำยองหนองหินฮาว แล้วก็คุณดอกอ้อทุ่งทองแกรมมี่โกลด์แล้วก็คุณพชิหนองหินฮาว แล้วก็นะครับน้องบาสปัทมนันท์แล้วก็ไอแม่นมณีวันครับ ศิลปิน5คนครับ พี่น้องครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ครับ เงื่อนไขเดิมบัญชีเดิม ทักไปซื้อบัตรได้ที่ครับเนี่ย สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเงื่อนไขเดิม บัญชีเดิมเด้อพี่น้องเด้อครับมวนแท้แน่นอนกับเพลงใหม่อุ้งอิงความครับผลงานเพลง
โชว์ใหม่ของหลาค่ะกับผลงานเพลงเอิ้นฮักนางเอกหน่อยค่ะ ปรับสคริปต์ใหม่พี่น้อง
ครับเพลงไปวันที่ 18 9โมงเช้าครับ แล้วก็มือออนไลน์กับวันที่ 18 เริ่มมือแรกเลยครับ แล้วก็ว่าสิเป็นเพลงนุ่มโจครับ ยืนหนึ่งแม่นเขายืนเมาแม่นอายครับ วันที่ 24 9โมงเช้าครับแต่ว่าพี่น้องเขากุ้มไปว่ามือนั้นสีร้องเพลงใหม่โชว์ใหม่เริ่มตั้งแต่วันที่ 18 ถึงวันที่ 29 ศิลปิน5คน พี่น้องครับ รีบซื้อบัตรจองตั๋วได้เลย เขากลุ่มได้เลยขอแรงสนับสนุนจากพ่อพ่อแม่แม่
ค่ะลากาขอฝากพ่อแม่แม่ติดตามผลงานเพลงใหม่หลานในเด้อจ้าลากาอย่าลืมเข้ากลุ่มค่ะ พี่น้องวันที่ 18 ถึงวันที่ 29 นะคะ 12 วันค่ะ ศิลปินมากมายเนาะค่ะเนาะกับบัตรราคา
จาก 1,348 บาท เหลือ 999 บาทครับ คือผมอยากสนับสนุนให้พี่น้อง เขากุ้มปิดด้วยกันเหมาไปเลยครับเหมาสุดคุ้มครับ แล้วก็หลายคนถามมาว่ามีมือต่อมือบ่ครับ มีลิงแบบเคยซื้อแบบว่า3มือต่อลิงหนึ่งมีครับ วันต่อวันก็คือ 109 บาท เพราะว่าเรามีโชว์ใหม่แล้วก็ศิลปินรับเชิญ แล้วก็ครับมือต่อมือคือ109 บาท แล้วก็ มือไอ้หนึ่งลิง3มือครับ3มือก็จะมีศิลปิน แต่ละ3วันหรือแต่ละหนึ่งลิงนะครับ ก็จะมีศิลปินนะครับ ฉะนั้นคือ3มือในหนึ่งลิงในราคา 290 บาทครับ 290 บาท แต่ว่าสันมือต่อมือ 109 บาท แต่ว่าเหมาไปเลยครับ สุดคุ้มจาก100เอ้ยจาก 1,348 บาท เหลือเพียง 999 บาท ทักไปที่สาวน้อยเพชรบันแพงแฟนเพจแอดมินรอครับ ไปแล้วครับ สวัสดีดันสวัสดีครับพอกันในกลุ่มปิดครับ